ขออนุญาตกราบถามพ่อครูนะครับ
อ้าว จะขึ้นแล้ว
นิดนึงครับ
อีกกี่เวลาไหนอ่ะนี่มันจะ3 โมงทุ่ม3 โมง
หนึ่งนาทีครับขออนุญาตถามพ่อครูให้ทุกพวกเราได้ฟังกันว่าทำไมพ่อครูถึงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปครับ
อีกหนึ่งนาที ตอบ ก็อาตมารู้ว่าดีกว่าคนที่ควร ขณะนี้ก็มีคนควรก็คือนายกประยุทธ์ ก็ตอบแค่นี้ นายกประยุทธ์ทำงานมาตั้ง8 ปี ถ้าคนตาถั่วหรือคนอคติ ก็แน่นอนมันก็ไม่เห็นความจริง แต่ถ้าคนตาดีไม่อคติ8 ปีกับทักษิณใครฉิบหายใครเจริญนะ ง่ายๆไม่เห็น ยากอะไรเลย มันก็มีเหตุปัจจัยอยู่ชัดๆง่ายๆให้เทียบเคียงแต่คนหน้ามืดตาบอดมันก็พูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันก็ มืดอยู่อย่างนั้นแหละคนมืด
มีสสบางคนเนี่ยจะหาข้อทุจริตของนายกประยุทธ์นะ
เชิญดิอ้าว
หาแล้วหาอีกก็หาไม่เจอ
ไอ้นนหาเท่าไหร่ก็ไม่ได้คดีก็ยังค้างอยู่ในศาลอีกไม่รู้เท่าไหร่
<laughs>
แต่ไอ้นี่มาหาคดีเดียวก็ไม่ได้ไอ้แค่นี้มันก็ไม่รู้ทำไมมันจะโง่ไปถึงไหนอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้นนคดีต้องรู้เท่าไหร่เท่าไหร่ยังค้างอยู่อีกเท่าไหร่ไอ้แพ้ไปแล้วตัดสินไปแล้วก็มียังค้างอยู่ยังอะไรอีก ไอ้นี่หาอันเดียวก็ไม่ได้ แล้วทำไมมันโง่มันเทียบกันไม่ได้อ่ะ มันจะไปทำ ไอ้คนโง่ไปบังคับให้มันฉลาดมันบังคับไม่ได้นะ มันก็โง่ดักดานไปตลอดกาล
แล้วความเจริญต่างๆเนี่ยที่สร้างมานายกประยุทธ์ในสมัยท่านเนี่ยนะครับเยอะแยะไปไม่ว่า
ใช่ ทั้งนั้นแหละเขา list มาอย่างดร.อโน list มาตั้ง60 กรณี
ครับ
ที่ นายกประยุทธ์เพิ่งทำ
นั่นนะทำจริงนั่นนะทำจริง
เธอขึ้นมาทำงานนี่
นะครับของจริง
แต่ของทักษิณจะ list ออกมาได้มันก็ฉิบหายไปอีกเกินกว่า60อีก
มีแต่ <laughs>
มันคนละทางเลยมันคนละทิศเลย แต่มันช่วยไม่ได้หรอกมันเป็นธรรมชาติ โดยจริงแล้วในคนโง่มันเกิดในพื้นฐานของสังคมมนุษยชาติอวิชชา
ครับ ครับ
วิชาไม่ใช่ของสามัญวิชาเป็นของพิเศษมันเป็นธรรมดา
แต่คนไทยก็ฉลาดนะครับคนส่วนใหญ่ก็
ใช่ครับ
ไล่คนไม่ดีออกไปนะครับ
ใช่
ในทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ไล่ออกไปได้
นั่นแหละก็ไม่ได้อยู่ในประเทศทั้งคนก็ไปตายต่างประเทศทั้งนั้น
แล้ว ครับ ก็ฉลาดแล้วคนมาก็มาเองนะครับที่เขามาชุมนุมขับไล่เนี่ยไม่ได้ไปจ้างมานะครับเขาก็มากันเอง
มันพิสูจน์ไปเรื่อยๆ
แสดงว่าเขามีความฉลาดเขามีความรู้ แล้วก็ไล่จนกว่าจะไปนะครับ ไปแล้วก็เลิก